ในระบบ Accounts Receivable เมนู เอ อาร์ Data Entry ที่หน้าต่างลูกหนี้ยกมา การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างลูกหนี้ยกมา เพื่อบันทึกรายการตั้งยอดลูกหนี้ยกมาจากงวดบัญชีก่อนของกิจการสำหรับกรณีที่เริ่มใช้โปรแกรมใหม่ และเพื่อนำข้อมูลใช้อ้างอิงในการทำรายการอื่นๆต่อไปค่ะ สำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลลูกหนี้ยกมามีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างลูกหนี้ยกมา เริ่มจากเลขที่เอกสาร สามารถคลิกที่รูปคนวิ่งได้เลยนะคะ หรือจะใช้วิธีการคีย์จากเอกสารที่มีอยู่แล้ว และทำการบันทึกข้อมูลลงไปค่ะ จากนั้นวันที่เอกสาร โปรแกรมจะแสดงให้ตามวันที่ปัจจุบันนะคะ หากเป็นการคีย์ลูกหนี้ยกมา ก็สามารถระบุวันที่ลงไปได้เลยนะคะ ว่าลูกหนี้ยกมาณวันที่เท่าไหร่ค่ะ จากนั้นเลขที่ใบกำกับก็ทำการระบุเลขที่ใบกำกับที่อ้างอิงเอกสารมานะคะ หรือจากเอกสารที่มีอยู่แล้ว บันทึกข้อมูลลงไปค่ะ วันที่ใบกำกับก็สามารถพิมพ์วันที่ใบกำกับลงไปค่ะ จากนั้นนะคะที่ช่องรหัสลูกหนี้ สามารถคลิกลูกศรลงมาได้ค่ะ และทำการเลือกรหัสลูกหนี้นะคะ ว่าการคีย์ข้อมูลของลูกหนี้ยกมานั้น เป็นลูกหนี้รายไหนนะคะ จากนั้นโปรแกรมจะแสดงรหัสพนักงานขายให้อัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของรหัสเขตการขาย กรณีที่มีรหัสเขตการขายก็สามารถระบุลงไปได้เลยค่ะ เครดิตวัน โปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัตินะคะ ตามที่ได้มีการกำหนดเอาไว้กับรหัสลูกค้าแล้วนะคะ จากนั้นวันที่ครบกำหนด โปรแกรมก็จะทำการคิดจากวันที่เอกสาร บวกวันเครดิต และจนถึงวันที่ครบกำหนดให้อัตโนมัติค่ะ จำนวนรวมทั้งสิ้น จะเป็นจำนวนรวมทั้งสิ้นของยอดลูกหนี้ยกมานะคะ ซึ่งจะเป็นยอดรวมแวตแล้วก็ตามนะคะ ก็สามารถคีย์ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นวันที่นัดชำระ โปรแกรมจะแสดงให้อัตโนมัติค่ะ ตรวจสอบวงเงินเครดิต ต้องการให้ตรวจสอบวงเงินเครดิตหรือไม่นะคะ หากต้องการให้ตรวจสอบวงเงินเครดิต ก็คลิกเครื่องหมายถูกที่ช่อง ตรวจสอบวงเงินเครดิตได้ค่ะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของแท็บ More แท็บ More ก็จะแสดงรายละเอียดของรหัสกลุ่มภาษี ซึ่งจะเป็นการแสดงให้ทราบ แต่ไม่มีผลกับรายงานภาษีใดๆนะคะ เนื่องจากว่าลูกหนี้ยกมานั้นถือเป็นการดึงก้อนลูกหนี้ยกมา มาทำการคีย์ข้อมูลเข้าไปเพื่ออ้างอิงไปตัดรับชำระแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของภาษีต่างๆจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ต่อมาประเภทสินค้า ก็จะมีทั้งสินค้าและบริการค่ะ สามารถคลิกเลือกได้เลยนะคะ รหัสลูกหนี้โปรแกรมก็จะดึงขึ้นมาให้อัตโนมัติค่ะ ในส่วนของรหัส job กรณีที่ต้องการเรียกดูรายงานแยกตามแต่ละ job ก็ทำการระบุรหัส job ลงไปค่ะ แท็บ Rate กรณีที่ลูกหนี้ยกมานั้นเป็นลูกหนี้ต่างประเทศนะคะ สามารถคลิกที่แท็บ Rate จากนั้นก็ทำการระบุเครื่องหมายถูกที่ช่อง Multi Currency และทำการระบุวันที่อัตราแลกเปลี่ยนค่ะ สามารถระบุวันที่ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นรหัสสกุลเงินก็ทำการคลิกเลือกได้เลยค่ะ ว่าใช้รหัสสกุลเงินอะไร รหัสประเภทอัตราแลกเปลี่ยนก็ทำการเลือกได้นะคะ ว่าอัตราแลกเปลี่ยนนั้นเป็นเงินบาท หรือเงินสกุลไหนนะคะ จากนั้นอัตราแลกเปลี่ยนก็สามารถระบุลงไปได้เลยค่ะ ที่แท็บ Description นะคะ ก็สามารถพิมพ์ข้อมูลเพิ่มเติมลงไปได้เลยที่แท็บ Description เพื่อเป็นหมายเหตุให้ทำการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้นะคะ หรือ Memo ข้อมูลเอาไว้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะไม่มีผลกับการแสดงในแบบฟอร์ม หรือรายงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของแท็บ Description เมื่อทำการระบุรายละเอียดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในหน้าต่างลูกหนี้ยกมา สามารถคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างในการบันทึกข้อมูลในระบบ Accounts Receivable เมนู เอ อาร์ Data Entry และที่หน้าต่างลูกหนี้ยกมาค่ะ